สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยแง้มปม เหมืองทองอัครา พิพากษาต้นปีหน้า กระทรวงอุตสาหกรรม โต้วุ่น รอเจรจาก่อน กรณีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.จังหวัดน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ระบุว่าเดือนมีนาคม 2565 อนุญาโตตุลาการ จะมีคำชี้ขาดกรณีเหมืองทองอัครา และมองว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น แหล่งข่าวจากกระทรวงอุตสาหกรรม กล่าวกับผู้สื่อข่าวมติชนรายหนึ่งว่า ข้อมูลที่ระบุว่าเดือนมีนาคม 2565 จะมีคำชี้ขาดกรณีเหมืองทองอัครา ข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยกับบริษัทคิงเกตคอนโซลิเต็ดลิมิเต็ดประเทศออสเตรเลีย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทอัครา รีซอร์สเซสจำกัดวงเล็บมหาชน ผู้ถือประทานบัตรเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นไม่เป็นความจริง เพราะปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาจึงมีการเลื่อนคำชี้ขาดจาก อนุญาโตตุลาการถึงวันที่ 31 มกราคม 65 และยังไม่มีการ ต่อหรือไม่ต่ออายุ เพราะยังมีเวลาเจรจาอยู่ โดยกระทรวงอุตสาหกรรมและกพร.จะพยายามรักษาผลประโยชน์ ของประเทศชาติให้มากที่สุด เพราะกระบวนการทำเหมืองต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทย การเจรจายังมีเวลาทุกฝ่ายกำลังพยายามอย่างเต็มที่ แต่เนื่องจาก เป็นช่วงโควิด -19 ทำให้ต้องใช้ระบบออนไลน์แทนการเจรจาแบบพบหน้า ส่งผลให้กระบวนการล่าช้าออกไป ยืนยันว่าจะพยายามใช้แนวทางเจรจาให้จบ เพราะหากเจรจากันได้ ก็ไม่ต้องมีการตัดสินจากอนุญาโตตุลาการแหล่งข่าวกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด อิสระชี้ ข่าวสภาปมบิ๊กตู่นั่งเป็นนายกได้ถึงปี 70 ไม่ใช่ความเห็นของนายชวนหลีกภัย นายอิสระ เสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรค ประชาธิปัตย์กล่าวว่า จากกรณีที่มีข่าวปรากฏตามหน้าสื่อมวลชนว่าสภาให้ความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งได้จนถึงปี 2570 นั้น คือเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นปกติของข้าราชการ สภากรณีถ้ามีข่าวที่เป็นที่น่าสนใจของสังคม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสภาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนทำการสรุปข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายและสรุปรายละเอียดของประเด็นนั้นๆพร้อมทั้งความเห็นทางกฎหมายส่วนบุคคลของตน แนบท้ายกราบเรียนประธานสภา ให้รับทราบข้อเน้นย้ำว่ากรณีนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่สภาเจ้าหน้าที่นิติกร เจ้าของเรื่องซึ่งไม่ใช่ความเห็นของนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร อำนาจหน้าที่ในการวินิจฉัยประเด็นนี้ไม่ใช่หน้าที่ของสภาแต่เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 210 ของรัฐธรรมนูญที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัย เกรงว่าจะเกิดการเข้าใจผิด ว่านายชวนเพิ่งพิจารณากรณีดังกล่าวในช่วงนี้แต่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแน่นอนเพราะขณะนี้นายชวนกำลังลงพื้นที่พบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 ในหลายจังหวัดคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอิสระกล่าวความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์ไม่หวั่นอดีตสสชุมพรลาออกไปช่วยผู้สมัครอีกพรรคจ่อรณรงค์ไม่ขายเสียงสู้ 28 ธันวาคมนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่มีการเลือกตั้งซ่อมหลายเขตพื้นที่เกิดขึ้นว่าพรรคมีการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองภายใต้กรอบของกฎหมายทุกการตัดสินใจเป็นไปตามสถานการณ์และความเหมาะสมการส่งหรือไม่ส่งผู้สมัครไม่มีความจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยคำว่าพรรคการเมืองอื่นหรือปัจจัยคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลแต่คำนึงถึงสาระสำคัญของความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ คณะกรรมการบริหารพรรคมีดุลยพินิจในการพิจารณาทุกคนและเมื่อตัดสินใจส่งผู้สมัครในเขตเลือกตั้งใดแล้วก็สู้กันอย่างเต็มที่ตามครรลองของระบบประชาธิปไตยนายราเมศกล่าวว่า เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดชุมพรที่มีสมาชิกพรรคได้ลาออกไปช่วยพรรคการเมืองอื่นนั้นเชื่อจะไม่มีผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งเพราะเขตเลือกตั้งดังกล่าวประชาชนได้เห็นและสัมผัสได้มาโดยตลอดว่าอดีตสสของพรรคได้ตั้งใจทำงานอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดมาสิ่งสำคัญที่พรรคจะต้องรณรงค์ต่อจากนี้คือให้ข้อมูลประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมจะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะ คือส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาระบบประชาธิปไตยในวันข้างหน้าส่วนเรื่องการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่ขณะนี้ ยังไม่มีการพิจารณาแต่อย่างใดหากมีความเคลื่อนไหวในส่วนนี้จะได้แถลงให้ทราบต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดศรีสุวรรณร้องกกต.ฟันอุตมะอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรับรองประวัติเท็จให้ศิระลงเลือกตั้ง เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ยื่นคำร้องต่อกกต.นายทะเบียนพรรคการเมืองเอาผิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นฐานเจตนาให้การรับรองนายศิระเจนจาคะผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขต 9 อันเป็นเท็จรวมทั้งผู้อำนวยการ เลือกตั้งประจำกทม.ที่บกพร่องการปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัตินายศิระหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของนายศิระว่าไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 ทั้งนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่านายศิระเป็นบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญานั้นย่อมเป็นบุคคลที่ต้องห้ามมิให้สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองการที่นายศิระเจนจาคะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ ชี้ให้เห็นว่านายทะเบียนของพรรคย่อหย่อนต่อการตรวจสอบคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามที่ไม่เป็นไปตามข้อบังคับ พรรคพลังประชารัฐข้อ 52 วงเล็บ 3 และต่อมาการที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้การรับรองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขต 9 กรุงเทพมหานครได้ก่อนหน้านี้ตามมาตรา 56 ย่อมเป็นเท็จ จึงเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 120 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกเพิกถอนสิทธิ์ เลือกตั้ง 5 ปี ส่วนผอ.เลือกตั้งกกต.ประจำกรุงเทพมหานครนั้น เนื่องจากพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 มาตรา 46 วรรคแรก กำหนดว่า ให้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขต เลือกตั้ง ที่จะต้องตรวจสอบการสมัครของผู้สมัครว่าได้ส่งเอกสารและหลักฐานถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ และมาตรา 53 ของกฎหมายดังกล่าว ยังระบุ ต่อไปอีกว่าก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง หากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งตรวจสอบ และเห็นว่าผู้สมัครใดไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นผอ.เลือกตั้งกทม.ซึ่งมีระยะเวลามากพอที่จะตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครให้ละเอียดรอบคอบได้ แต่ก็เพิกเฉยจนกระทั่งมีผู้ไปร้องเรียนจนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพิกถอนคุณสมบัติดังกล่าวผอ.เลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ย่อมต้องมีส่วนรับผิดชอบในความบกพร่องดังกล่าวด้วย ด้วยเหตุดังกล่าว สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความมาร้องเพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง นายทะเบียนพรรคการเมือง ไต่สวน สอบสวน และวินิจฉัยเอาผิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้น และผอ.เลือกตั้งกรุงเทพมหานครต่อไป ตามครรลองของกฎหมาย นายศรีสุวรรณกล่าว